สวัสดีครับนานานักตกปลากันสุกูสุขคนครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับนักกอล์ฟช่องหลิว อิสาน Channel ครับ นานาท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อสิเป็น กำลังใจในการทำคลิปตกปลาต่อไปครับ วันนี้ก็มาแก่งน้ำต้อนครับ มาลองเบิ่งหมายเบิ่งครับจากหลังน้ำท่วมบ่ ได้มาโดนแล้วครับก็ลองมาเบิ่งครับว่าสิมีโตบ่ นี่ก็มาสวยๆนะครับมื้อนี้ มื้อนี้ ได้อิหยังเตรียมของอิหยังแล้วก็เฮาก็ ไป เตรียมของตกกันเบิ่งนะครับแล้วก็มาเบิ่ง หมายธรรมชาติรอบๆเบิ่งครับว่ามัน เป็นจั่งใดครับมื้อนี้ สิมีโตให้น้าๆได้รับชมบ่ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ ช่องหลิว อิสานด้วยนะครับ ไปครับไปเบิ่งหมายธรรมชาติกันครับ นี่ครับหมายธรรมชาติ แถวแก่งน้ำต้อนนี่ครับ เป็นคลองต่อมาจากแก่งน้ำต้อนครับไม่รู้ว่าสิมีโตบ่ แต่ก็ บรรยากาศก็ร่มรื่นอยู่ครับ เตรียมของเตรียมหยังเสร็จแล้ว ครับนาน่ามื้อนี้ผมก็สิตกเป็น ระยะสองเจ็ดครับตกเป็นไม้ตายครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นเหยื่อหลิว อิสานสูตรของผมเองนี่แหละครับ ถ้านาน่าท่านใดสนใจก็ ทัก ใต้คลิปในนี้ได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้แหละครับ ลองเอาไป ใส่พิจารณาเบิ่งครับ มื้อนี้ก็ ปลาก็พอมีบ่อนให้เบิ่งอยู่ครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีโตให้น้าได้รับชมบ่ แต่ว่าก็ ไปครับ ไป เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ ไปตกปลากันได้แล้วครับ ไปครับ มันครับไปแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับนะ เอ้ยรอนางทาทางโดนครับ เป็นแต้มครับตะเพียนครับ ตะเพียน เก็บครับเก็บ เรียบร้อยครับเรียบร้อยถอนครับโอ้ย เยี่ยมครับตะเพียนครับ ถอนครับถอน นี่ตะเพียนครับ นี่ครับนะ ธรรมชาติครับธรรมชาติ ธรรมชาติก็มีตัว เต็มปากครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโอ้โห มีใส่อยู่ครับ มีใส่อยู่ครับมีใส่อยู่ อยู่สวน โอ้มีสวิงครับมัน หลักตัวเลขนะครับ โอ้ยเพียน โอ้ สวยงามเลยครับนั่นฮะโอ้ สุดยอดครับสุดยอด ถอนสวยนะครับ ถอนสวย เรียบร้อยครับ โอ้ย โอ้ย รักตัวเลขนะครับมัน มีสวิงครับมีสวิง สุดยอดครับเพี้ยนครับแกงน้ำตอน เป็นปลาครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงแล้วครับ นี่มีเวลาหน่อยครับมื้อนี้ มาสวยจักหน่อยครับ แต่ว่าก็พอมีโตให้นานาได้รับชมอยู่ครับ มาเบิ่งผลงานกันครับมื้อนี้ นานาท่านใดเข้ามารับชมคลิปของผมแล้วก็ฝาก กดติดตามให้หน่อยเด้อครับกด ไลค์กดคอมเมนต์ ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตกปลาหน่อยเด้อครับ ไปครับมาเบิ่งผลงานกันครับมื้อนี้ นี่นะครับผลงานมื้อนี้